คุณรู้หรือไม่คะว่าต้นนี้ที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ เป็นใบแหลมๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าต้นพรหมจรรย์นะคะ หรือว่าเซียนเช่านะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้มงคลของจีนนะคะ ที่เขาเชื่อว่าถ้าเราเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปลูกกับต้นทับทิมเนี่ยมีความเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ อะไรที่แบบเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ก็จะขับออกไปจากบ้านของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าต้นนี้นะคะที่มีชื่อว่าพรหมจรรย์ก็คือต้นเนี้ยเวลาก่อนที่เขาจะแต่งงานของคนจีนนะคะ เขาจะเอามาต้มอาบนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้าสาวเองนะคะ และมีความเชื่อว่าไม้ตัวนี้นะคะ ถ้าเราไปงานศพนะคะ เราเด็ดยอดของเขาเนี่ยไปงานศพเนี่ยแล้วก็กลับมาเนี่ยเอาก้านของเขานะคะพรมน้ำพรมตัวนะคะ ก็จะช่วยปัดเป่าวิญญาณที่ติดตัวเรามาเนี่ยหายออกไปนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลของจีนนะคะ ไอตัวเนี้ยนะคะใบของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแบบแฉกๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะที่เราเห็นเนาะแล้วดอกของเขานะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นก้านยาวๆนะคะ แล้วก็มันจะมีความเหนียวจะติดกับตัวของเรานะคะ ใครนะคะที่มีเชื้อสายจีนนะคะ เห็นต้นนี้ก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเป็นต้นไม้มงคลต้นเซียนเช่าต้องปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ถ้าปลูกรวมกับต้นท้อแล้วก็ต้นทับทิมนะคะ ยิ่งทำให้เป็นเพิ่มสิริมงคลไปกันใหญ่นะคะ และตัวนี้นะคะเราสามารถทานยอดของเขาได้เลยนะคะ และสรรพคุณตัวยาของต้นเซียนเช่าหรือว่าต้นพรหมจรรย์นี้นะคะ ก็คือช่วยอาการแก้ร้อนในนั่นเองค่ะ เราต้มทำเป็นชานะคะ ถ้าหากใครนะคะสนใจอยากจะเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมทักในช่องทางของเราได้นะคะ หรือว่าจะทักในช่องทางของ Facebook สวนแดงจินดาได้ค่ะ วันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ